ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องหนุ่มโคราชครับ ก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วครับ เป็น 5 เดือน 5 เดือน 6 เดือน ไปเฮ็ดหยังเลยครับ บ่ได้สานแห คือเฮ็ดงานโรงงานครับ อยากรู้ว่ามันเป็นจั่งใด เฮ็ดมาหลายอย่างแล้ว หลายอาชีพแล้ว บ่รู้ว่าโรงงานเป็นจั่งใดนะครับ เลยอยากมาลองครับ ก็ถือว่าเฮ็ดงานมา 4 เดือนครับ เป็นผู้รับเหมา ผู้รับเหมาโรงงานแห่งหนึ่งครับ อยู่ในสระบุรีครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ลงทุนมาก็อยู่โตครับ <laughs> บ่มีอิหยังครับ บ่ได้อิหยัง 4 เดือน ก็ 4 เดือนก็มีผิดหวังแหน่ เสียใจแหน่ ธรรมดาครับ เริ่มแรกก็บ่รู้ครับว่ามาเฮ็ดงานโรงงานนี่เป็นจั่งใด ก็ลองครับ มาแล้วครับ พี่ชวนมา มาวันที่ 5 5 ธันวาครับ มาวันพ่อ ก็โทรปั๊บว่ามาบ่ พี่ผมก็โทรถามหลายเที่ยแล้ว มานำกัน มาเฮ็ดงานนำกัน เรียนจบ เรียนไว้ เรียนทิ้งไว้ มาเฮ็ดงานนำกัน มาสมัครโรงงานนำกัน ดีอยู่ เงินดี สวัสดิการดี ให้มาเฮ็ด ครับ ผมเกณฑ์ทหาร ผมบ่ได้ลงคลิปสานแหนะครับ ที่ผมเกณฑ์ทหาร ผมบ่ได้ลงคลิปทหารดอก มันเป็นอีกส่วนหนึ่งของข้าราชการนะครับ ผมเลยบ่ลง ก็ตอนผมรับราชการ ผมก็ว่าง ผมก็สานแหครับ ว่าผมอยู่ในพื้นที่ที่โอเค ผมเลยสานแหได้ ลงคลิปได้ ก็ช่วงนี้ก็เฮ็ดงานโรงงาน ผมบรรจุได้ครับ บรรจุโรงงานได้ เป็นพนักงาน เริ่มงานวันที่ 3 บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดนะครับ แต่ผู้รับเหมานี่โอเคอยู่ครับ ผมไปอยู่แผนกหนึ่งครับ อบบอน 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 เอามา อบบอนไปส่งบางแรกครับ ส่งต่างประเทศ ก็โอเคครับ ถือว่าเมื่อยแหน่ เมื่อยแหน่ สำบายแหน่ รวมๆ กันไปครับ ก็เพื่อนร่วมงานก็ดีครับ ความรู้ ส่วนความรู้นี่ ความรู้นี่ผมต้องบอกว่า ไปหาเอาข้างหน้านะครับ ถามเขาเอา เขาบ่บอกดอก เฮ็ดงาน ผมถามเขาจนเขารำคาญน่ะ คันเราบ่ถามเขา เขาก็บ่บอกครับ บ่บอกเลย เราต้องถามเขาเอา อบจั่งใด ใช้จั่งใด เปลี่ยนจั่งใด วิธีเปลี่ยนชิ้นงานเปลี่ยนจั่งใด ก็งานถือว่ายากพอสมควรน่ะ เราก็ต้องคิดเอาว่ามันสิมีตารางแผนให้เบิ่ง ตารางงาน แล้วก็ตารางงาน แผนงาน ว่ามื้อนี้อบอิหยัง เบิดไซต์นี้แล้วอบอิหยัง เราก็ต้องเบิ่งครับ แล้วก็งานที่เฮ็ดนี่เป็นงานออกร้อนครับ งานโรงงานนี่เป็นโรงงานร้อน แต่เขาก็มีห้องแอร์ให้ครับ ห้องแอร์ให้ เฮ็ด 6 มื้อ 6 มื้อพักมื้อหนึ่ง ก็เป็นผู้รับเหมานี่ก็บ่มีค่าวันอาทิตย์ บ่มีอิหยังจักอย่างครับ ค่าแรงก็ 300 350 350 กะบ่าย 40 ครับ กะดึก 60 บ่มีหยังครับ แล้วก็เบี้ยขยัน เบี้ยขยันนี่ 300 300 200 ครับ ผมเข้าใหม่ๆ ได้ 200 วีคแรกได้ 200 วีคหลังได้ 300 รวมกันก็เป็น 500 พอดีครับ มันแล้วแต่เรา มันก็แล้วแต่เราเฮ็ดงานน้อยเฮ็ดงานหลาย เขาบ่เบิ่งดอกครับ ผู้จัดการ หจก. เขาบ่มาเบิ่งว่าผมเฮ็ดงานเนี่ย ผมเฮ็ดงานกับ หจก. ผมบ่ได้เฮ็ดงานกับโรงงาน ก็ถือว่าบ่มีหยังครับ บ่ได้อิหยัง <laughs> บ่ได้อิหยัง ถึงเงินมา 14,000 14,000 นี่บ่ขาดบ่เกินครับ ออกจากบ้านมีเงิน 14,000 มีเงินในบัญชีอยู่ 10,000 แม่ให้มา 4,000 เบิดครับ ตอนนี้มีเงินเหลือในบัญชีอยู่ 6,000 6,000 แล้วก็เงินค้าง หจก. หจก. ค้างอยู่ประมาณ 7,000 7,000 8,000 เนี่ยครับ หจก. ยังบ่ทันจ่ายให้ ก็เลยเริ่มงานวันที่ 3 ก็เลยลาออกจาก หจก. เป็นโรงงานเดียวกันนี่ครับ แต่ว่าเขามีหลายหลายโรงนะครับ เขามีอยู่ทั้งเบิดสี่โรง ผมได้เฮ็ดงานอยู่โรงสอง ได้ไปเตาหลอมครับ บ่ฮู้ว่าจะเป็นจั่งใดเด้อ ครับ ไปเบิ่งกันครับว่ามันสิเข้มข้นปานใด มันจะคืองานเตาอบบ่ ก็หน้างานเตาอบผมก็บ่ได้ถ่ายเลยครับ ผมว่ามันจะมีผลครับ เพราะว่าผมไปสัมภาษณ์รอบหนึ่งแล้ว ผมโพสต์รูปนะ โพสต์รูปแล้วก็เช็คอิน เช็คอินโรงงาน เขาไปเห็น โอ้ ผมโพสต์ว่า สัมภาษณ์ครั้งที่หนึ่ง นี่ เป็นการครับ เป็นได้การ นี่บ่ได้ย้อนอันนี้แหละ เป็นได้การ สัมภาษณ์ผ่าน ส่วนผมก็บ่ได้พักอยู่ไสนะครับ ผมก็พักบ้านพี่ บ้านพี่สะใภ้ครับ กับพี่ชาย ก็มีห้องให้อยู่ครับ ห้องอยู่ข้างล่าง ก็สำบายครับ เดินทางมื้อละประมาณ 30 กิโลครับ 30 กิโล บ้านบ่ได้เช่าก็ผมให้แต่ค่ากับข้าว เพิ่นก็บอกว่าให้ค่ากับข้าว ช่วยค่ากับข้าว ก็ช่วย บ่หวงครับ ว่าแต่บอกให้เบิด <laughs> ว่าแต่บอกผมให้เบิดครับ ว่าผมถือเงินไว้ก็บ่ยังครับ คันบ่ฝาก ฝากได้ก็ต้องฝาก อันที่บ่มีแอป บ่มีแอปธนาคาร บ่มีบัตร ATM นี่คือเก็บเงินอยู่ครับของผม คันไปฝากอันมีแอปอันมีหยังนี่ โอ้ย คราวเดียว เดี๋ยวก็จุกจิกจุกจิก เบิดมินลินครับ เดือนชนเดือน ขนาดบ่มีหยัง ลูกภาระก็บ่ค่อยมี ก็บ่ทันมีหยัง ส่วนมื้อสัมภาษณ์ผมจะมาถาม ผมจะมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ ว่าสัมภาษณ์จั่งใด เขาถามอิหยัง สัมภาษณ์โรงงาน โรงงานที่ผมเฮ็ดอยู่ ตอนมันมีอยู่สี่โรง โรงหนึ่งอยู่เสาไห้ โรงอีกสามโรง สามโรงอยู่หนองแค บ่ฮู้ว่าหนองแคนี่ ผมไปสัมภาษณ์มื้อนั้น ไปเบิ่งโรงอาหาร เบิ่งโรงอาหารก็อยู่ชั้นแรก แล้วก็สะอาด สะอาดดีครับ สะอาดกว่าโรงสามหลาย โรงสามนี่ยังสะบักสะบอมอยู่ เฮ็ดงาน ส่วนมากผมสิได้เฮ็ดแต่ 5 ส. เลยเมื่อยแหน่ เฮ็ดแต่ 5 ส. เฮ็ดอาทิตย์หนึ่งนี่เฮ็ดอยู่ประมาณสามมื้อ สามมื้อก็บ่ค่อยไหวปานใดนะครับ 5 ส. หนักอยู่เดะ ขี้ฝุ่นหลาย ขี้ฝุ่นหลาย น้ำมันหลายอยู่เตาอบ หลายครับ คันบ่เข้ากะดึก กะดึกนี่สบายแหน่ครับ เข้ากะดึก กะบ่ายกะดึกนี่สบาย แต่ส่วนมากกะบ่าย กะบ่ายเขาจะจ่ายเป็นโอครับ กะดึกนี่จะเป็น กะดึกนี่บ่มีโอครับ ส่วนมากเข้าเช้า เข้าเช้าจะเข้าบ่าย แล้วก็เข้าดึก เข้าดึกก็มาเข้าบ่าย แล้วเข้าดึก ส่วนมากกะบ่ายจะเป็นโอทั้งเบิด เฮ็ดงานโรงงาน โรงงานผมเฮ็ดงานสามกะ ถือว่าโอเคครับ ระดับหนึ่ง ถือว่าหาประสบการณ์ เพื่อนร่วมงานก็ดี ส่วนเรื่องงาน คันบ่ถามเขา เขาก็บ่บอก บ่มีบอก ถามเขารำคาญครับ ที่เฮ็ดงานนำกันอยู่แผนกเดียวกันห้าหกคน ถามจนรำคาญ เห็นหน้าผมนี่บ่อยากให้ผมเข้าอยู่ใกล้ <laughs> บ่ฮู้เนาะ คนบ่ฮู้ก็ต้องถามเนาะ คันเราบ่ถามเขาจะบอกเด้ แม่นบ่ครับ ลองคอมเมนต์มาได้เลยครับ โรงงานเป็นจั่งใด ที่เฮ็ดงานโรงงานอยู่ ผมก็มีหยังนะครับ เว้าวนๆ ซ้ำๆ ซากๆ อยู่นี่แหละ โรงงาน คอนเทนต์คิดทันออก แล้วก็จะไปตกปลา ถ่ายคลิปตกปลาก็ แหม ยังบ่ทันได้เลย เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะลงคลิปอยู่ครับ ผมสานแหทิ้งไว้อยู่ งานโรงงาน ได้อยู่ประมาณ 5 ศอกนี่ละ 5 เซน 5 เซนครึ่ง 5 ศอก บ่ฮู้จะแล้วยามใดบุ ทิ้งสานทิ้งคาอยู่ คันอยากได้มาสาน อยากได้ไปสานต่อก็โทรเลยครับ 0640935474 ครับ ประมาณ 6 ศอกนี่แหละ คันบ่พอมีสารได้ 6 ศอกส่งให้ ก็นี่แหละครับ ทันว่างปานใด ยังบ่ลงตัว งานโรงงานก็ยังบ่ลงตัว บ่ฮู้ว่ามันสิลงตัวตอนใดเด้ ก็ได้งานใหม่ก็สวัสดิการถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวมีให้เบิ่งครับว่าคลิปต่อไปเป็นจั่งใด ไปฟังคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ